ต่อมานะคะ Reflector ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเลือกรูปแบบหน้าเป้านะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกการตั้งค่าเฉพาะหน้าเป้าปริซึมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และโหมดการยิง EDM Setting นะคะ ของกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ DADI รุ่น ดี ที เอ็ม หนึ่งห้าสอง เอ็ม ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนจะมีอะไรบ้างเราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ ค่ะ และการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิง EDM Setting นะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เรากดไปที่ปุ่มรูปดาวนะคะ หรือปุ่มการตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่ เอฟ หนึ่ง EDM Setting ค่ะ แล้วเมื่อขึ้นมาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะมีการตั้งค่าขึ้นมาให้เลือก สอง รูปแบบนะคะ โดยรูปแบบแรกนะคะ เอฟ หนึ่ง EDM Mode นะคะ จะเป็นการเลือกโหมดการยิงนั่นเองค่ะ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ซึ่งโหมดการยิงนะคะ จะมีให้เลือกใช้งาน สอง รูปแบบนะคะ โดยรูปแบบแรกนะคะ จะเป็นแบบ Fire Mode ค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกการยิงแบบ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง หรือ สาม ครั้ง สูงสุดได้ถึง ห้า ครั้งนะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบ Tracking นะคะ จะเป็นการยิงแบบต่อเนื่องนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ Reflector ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเลือกรูปแบบหน้าเป้านะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกการตั้งค่าเฉพาะหน้าเป้าปริซึมเท่านั้นนะคะ และ เอฟ สาม ปริซึมนะคะ จะเป็นการใส่ค่าหน้าเป้านะคะ เราสามารถดูได้ที่เป้าปริซึมของเรานะคะ ว่าเราจะใช้ offset ไหนค่ะ เพื่อนำค่านั้นมาป้อนได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้ลบสามสิบนะคะ เราก็สามารถทำการป้อนตัวเลขได้เลยค่ะ โดยกดที่ เอฟ สาม นะคะ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ หรือ offset ศูนย์นะคะ เราก็สามารถป้อนได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งในการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิงนี้นะคะ จะสำคัญอย่างมากค่ะต่อการใช้งานนะคะ ซึ่งก่อนการใช้งานโปรแกรมต่างๆนะคะ ให้เราทำการตั้งค่า EDM Setting นี้ก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันค่าผิดเพี้ยนและไม่ทำงานค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกล้องตัวที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆ พร้อมอุปกรณ์นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พี นัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ